ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
นี่เหรอ ได้เพื่อน จำเมื่อวานขับรถตกเหวได้ไหม ตายคนแต่ว่าคนฆ่าบอทไอ้ฆ่า เอ้ย มึงยิงใคร มันมาคนเดียวเหรอ เก็บมาเก็บ โอ้โหแม่งวงอยู่ฝั่งนี้เลยเหรอ อ้าวทำไมมึงเอารถจอดอย่างเงี้ย ตกใจหมด โอ้ยพระอาทิตย์ส่องตากูอ่ะ โอ้ย
Help!
โอ้โหเฮีย
Watch out! Excellent work.
กูคิดว่ากูใส่ M4 Red Dot M4 scope 4ถัด กูซูมเห็นแต่รถ แม่สุดยอด โอ้ กูเห็นหัวมันอยู่2อันน่ะ <gasps> กูเจอสโคป8
Watch out!
น้องน้องน้องตรงเบอร์หนึ่งตรงเบอร์หนึ่งน้องกำลังวิ่งขึ้นเนินตรงเบอร์หนึ่ง สวย สวย
Watch out!
อยู่ข้างในสุดเลย น้องน้องใจเย็นน้องมึงลบคิดไหมว่า กูขยับตรงไหนกูโดนหมดอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ กูสาห์มันหลบปั๊มยาโดนระเบิดเด้งมาโดนเฉยเลย แม่งโผล่หน้าต่างกูน็อก เหี้ย เออกูน็อกน้องชุบเสร็จกูปั๊มยาเสร็จกูกำลังจะมาช่วยน้องต่อแม่งโดนระเบิดเข้าโดนกูคนเดียวเลยเหี้ยชีวิตซวยจัด อะไรก็โดนแต่กูเหี้ย แม่งเองสวย ตัวรับกระสุนชั้นดีเลยกูเนี่ย อ้าวคนมาอยู่หลังเนี่ย
Watch out!
อุ้ย เบรกระเบิดโอ้ อ๋อครบ สวย เวทเอาอยู่ ใช่ก็สวยมาก โดดลงมาของพี่เวทแล้ว น้องโคบให้พี่เวทหน่อยนะน้อง เออสวยโคบสวย
Awesome.
เพื่อนหมดแล้วมันก็เลยวิ่งใส่พี่เบสเลย สุดยอดครบดีจริง จะแอบอยู่ก็โดนชาร์จแน่ๆชาร์จก่อนดีกว่า ไม่เห็น เออใช่ หลังเนิน หลังเนินนะ โดนไหมเนี่ย โดนสองนัดเหรอ แต่บาดดูเพื่อน เพื่อนเล่นนี่มันไม่บอกนี่หว่าโดนหรือไม่โดน ไอ้แค่มันไม่นอนอยู่หลังต้นไม้อย่างนั้นเลยเหรอ นอนแบบไม่นอนหลบมึงนะ ตาอยู่ใต้อ๋อ ตีหัวเครื่อง ยังอยู่อีกเหรอ ที่หัวเครื่องอยู่บ้านนู้นปะ
Marked a vehicle.
เราเห็นบ้านสมองนู้นไหม ไม่ใช่ ใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย เออว้าว
Help!
เฮ้ยได้ กูเล็งแม่นจัด แล้วทำไมเนี่ย สวย
Awesome.
อาเบดไม่เห็นเหรอ กูเห็นหัวมันดำๆอ่ะ มึงไม่เห็นจริงดิ อะไรอ ตอนนึงกระโดดกระโดดกระโดด หน่วยสอดแนม สวยขอเครื่องน็อก บักกี้ ขับไป ทาง SE โอ้มาละ บักกี้หลังเห็นตัวนึง ดูฝั่งนี้สิ กระจอมอยู่ตรง airdrop ตัวนึง
Watch out!
ตรง airdrop สองกันนะ
Marked a location.
สอดแนมทำงานแค่นี้แหละ มันเห็นระยะที่กูอยู่ปะ เวลาพวกมึงดูอะ กูไม่ เหรอ
Awesome.
มันมูฟอยู่ตรงที่กูอยู่เนี่ย มันอยู่หลังเนินมันสองคนเลย ตัว